20 มีนาคม 2563 เว็บไซต์ visitdrsan.blogspot.com ได้เผยแพร่บทความสุขภาพ นายแพทย์สันใจยอดศิลป์ ดร.สัน ซึ่งเป็นของนายแพทย์สันใจยอดศิลป์ โดยจดหมายได้จั่วหัวไว้ว่า ยุทธการปิดประเทศไทย ล็อกดาวน์ไทยแลนด์ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายถ้าจะทำ ทั้งนี้ปอกเปลือกนิวขอนำเนื้อหาของจดหมายบางช่วงมาเผยแพร่ เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะ ได้รับรู้ข้อมูลที่สำคัญดังนี้ ผมไม่เคยคิดจะเขียนจดหมายฉบับนี้ แต่อยู่ๆความคิดก็ผุดขึ้น หากไม่ได้แชร์ข้อมูลความรู้ในวิชาชีพที่มีอยู่ให้คนอื่นรู้ ภายหน้าหากเกิดเรื่องโศกเศร้าเสียใจขึ้น ก็จะมานั่งเสียดายว่าน่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ จึงตัดสินใจเขียนจดหมายนี้ถึงลุง ก่อนอื่นขอให้ลุงดูลักษณะข้อมูลการป่วยเป็นโรคโควิด -19 ของอิตาลีที่ติดตามโดยโรงพยาบาลจอห์นส์ฮอปกินส์ ตั้งแต่พบคนป่วยคนแรกเมื่อ 15 กุมภาพันธ์ 2563 อัตราการเพิ่มของผู้ป่วยเป็นไปอย่างเชื่องช้า ภาษาระบาดวิทยาเรียกว่ามันเป็น Initialization Phase หรือขั้นตอนการเริ่มต้น เข้ากลางเดือนมีนาคม 2563 ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ความชันของกราฟกระดกขึ้นแทบจะตั้งฉาก เรียกว่าโรคมันเริ่มเข้าสู่ระยะเร่ง ส่วนกราฟของไทย ผมสร้างขึ้นมาจากข้อมูลวันต่อวันของกรมควบคุมโรค ซึ่งหากเปรียบเทียบฉากลิเกที่เลวร้ายที่สุด อนาคตประเทศไทยจะมีได้2ฉาก ฉากที่ 1 หากลุงตัดสินใจเดินหน้ายุทธการบรรเทาโรค หรือที่หมอบางคนค่อนแคะว่ายุทธการวิ่งตามโรค จะเป็นดังนี้คือ การวิ่งตามโรคถึงจุดหนึ่งก็จะวิ่งตามไม่ทัน จะเปลี่ยนเป็นยุทธการทำเท่าที่ทำได้ โรคจะกระจายพ้นการควบคุม ผู้คนจะตายมากกว่าปกติ ช่วงที่คนกำลังป่วยและล้มตาย โรงพยาบาล สถานที่อุปกรณ์ ยา พยาบาล หมอ จะไม่พอดูแลคนไข้ เวลาที่เกิดเรื่องนี้คงจะนานประมาณ1 ปี ฉากที่ 2 หากลุงตัดสินใจใช้ยุทธการปิดประเทศไทย อย่างเอาเป็นเอาตายตั้งแต่วันนี้ เอาเป็นเอาตายหมายความว่า ปิดประเทศ ห้ามคนเข้าออกถ้าไม่จำเป็น ปิดบ้านออกเคอร์ฟิว ห้ามออกนอกบ้าน ทั้งกลางวัน กลางคืน ยกเว้นกรณีจำเป็น หยุดพาหนะขนผู้คนไปมาทุกชนิด ยกเว้นส่งอาหารหรือยุทโธปกรณ์ที่จำเป็น เรียนรู้จากจีน เปิดแอปมือถือบังคับประชาชนทุกคนใช้ ให้มีหน้าที่ลงแอปทุกวัน ตัวเองมีอาการผิดปกติอะไรบ้าง เรียนรู้จากเกาหลี ค้นหาโรคให้พบ ปูพรมทุกรูปแบบ ฝีมือ และผลงานการควบคุมโรคของไทยที่ผ่านมา สามารถเคลียร์โรคจนเอาอยู่ เมื่อโรคหมดเลิกควบคุม เปิดให้คนไทยเดินทางไปมาทำมาค้าขายกันภายใน แต่ยังปิดประเทศต่อจนกว่าจะมีวัคซีนใช้ ไม่น่าจะนานกว่า 18 เดือน ผมไม่ต้องพูดอะไรก็รู้ว่าคนรอบข้างลุงจะร้องทำอย่างนี้ไม่ได้ เศรษฐกิจจะชิบหาย บ้านเมืองจะวุ่นวาย มองอีกด้านนี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะได้บริหารชาติไปตามทิศทางที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสอนไว้ เศรษฐกิจพอเพียง ชาติไทยผมมั่นใจไม่ต้องพึ่งคนต่างชาติให้เข้ามาเที่ยว แม้จะนานถึงปี 2 ปี เราก็อยู่กันได้ หากเราบริหารสังคมด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กล่าวโดยสรุปลุงกำลังถูกบีบให้เลือกสองอย่างว่าจะเอาอะไรไว้ก่อน ระหว่างชีวิตของคนกับเศรษฐกิจของชาติ แน่นอนผมเป็นหมอ ผมสนับสนุนให้ลุงเลือกชีวิตของคน ลุงไม่ใช่หมอ อาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ไม่เป็นไร แต่ผมทิ้งคำถามไว้ให้ลุงหน่อยว่า ถ้าไม่มีชีวิตแล้วจะมีเศรษฐกิจไว้ทำอะไร